สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะพี่น้องปองไปสุภสุคนตอนนี้ก็มาเช็คความสะอาดความเรียบร้อยของบ้านอีกหลังนะคะ ทุกคนค่ะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งข้างในด้วยจ้ะแต่ว่าก่อนที่ไปติดตามพร้อมๆกันกับฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆ Poona USA ด้วยค่ะเดี๋ยวมาเบิ่งกันข้างในจ้า แม่บ้านเขาทำความสะอาดไปแล้วเมื่อวานนี่จ้าแต่ว่าเราก็ต้องมาเช็คบ่ได้มาเช็คประมาณเกือบ2 อาทิตย์แล้วค่ะพี่น้องตั้งแต่ตอนพุ่นค่ะ เราต้องมาดูความเรียบร้อยซะหน่อยนะคะ ห้องนงห้องน้ำห้องนอน ดูดีสะอาดสะอ้านค่ะอ้าวเกิดอะไรขึ้น What's going on with this one?
What?
Why is a gray towel here?
Huh?
Why is a gray seat here?
I don't know.
What's going ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะคะทุกคนเขา
Ice machine's working. I just reset it. It's working.
Oh yeah.
Yeah. So, do we need laundry detergent here?
Yeah. I already bring it here. I want to see how. โอเคค่ะทุกคนทุกอย่างเรียบร้อยดีค่ะ ทุกอย่างสะอาดสะอ้านเรียบร้อยดี ภารกิจมาตรวจบ้านเราก็เรียบร้อยค่ะ บ้านหลังนี้ที่ประกาศขายขายได้แล้วค่ะ บ้านหลังนี้ขายในราคา 350,000ค่ะทุกคนบ้าน3ห้องนอนแล้วก็2ห้องน้ำนะคะ ที่ก็เยอะพอสมควรค่ะทุกคน เดี๋ยวปูนาจะไปเช็คดูนะคะว่าที่ประมาณเท่าไหร่นะคะกว้างขวางขนาดไหนเดี๋ยวปูนาจะไปเช็คดีอีกทีแต่บ้านหลังนี้ประกาศขายยังไม่ถึง5 เดือนเลยนะทุกคนขายได้แล้วนะคะทุกคนค่ะตรวจสอบทุกสิ่งทุกอย่างค่ะเพื่อความเรียบร้อยตรวจสอบห้องตรวจสอบบริเวณบ้านแต่หญ้าเราไม่ต้องตัดแล้วนะคะเพราะว่าหญ้าสีเหลืองอ๋อยหมดเลยไม่ขึ้นแล้วค่ะถ้าหน้าหนาวนี่หญ้าเขาจะไม่ค่อยขึ้นนะคะนี่ถั่วของปูนาปลูกทิ้งไว้นะคะทุกคนเดี๋ยวต้องเอาค้างมาใส่เป็นว่าเราไม่ต้องตัดยุงตัดหญ้านะคะมาวันนี้ทุกอย่างดูเรียบร้อยทุกคนค่ะแถบหมู่บ้านนี้นะคะสายไฟยังอยู่บนนะคะเขาไม่ได้เอาลงดินนะคะทุกคนก็ยังเป็นสายไฟระเนระนาดดูก็ยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะคะที่นี่คล้ายๆกับเมืองไทยค่ะ ถ้าเขตไหนสายไฟลงดินเนี่ยจะดูสะอาดสะอ้าน ดูเรียบร้อย นี่ในเมืองนะคะ ทุกคนนี่คือตัวเมืองนะคะ แต่เหมือนต่างจังหวัดมาก ความเจริญเหมือนต่างจังหวัดโอเคค่ะ เสร็จภารกิจนะคะ ทุกคนค่ะ เสร็จภารกิจวันนี้นะคะ เรามาตรวจสอบบ้านเช่าเราแล้วก็มาเติม พวก ของใช้ให้แม่บ้าน เป็นว่าภารกิจเสร็จแล้วค่ะวันนี้ แล้วก็จะมีรถพวกรถพ่วงอ่ะ มารับเอาไป กระจายตามศูนย์รถตามยี่ห้อต่างๆค่ะทุกคนดูสิ เยอะมากเลยนะคะ ไม่ใช่มีแต่ที่เดียวนะคะ มีตั้งหลายที่ค่ะทุกคน แล้ว รถมันจะไม่ติดได้ยังไง ก็รถเต็มท้องถนนแล้วรถใหม่ก็ออกมาอีก โอ้ย มนุษย์เนี่ย ไปไหนก็มีแต่รถติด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 ติดอยู่นั่นแหละเอา what happened ดูรถคันนี้นะคะ เขาติดรถเขาติดไอ้คริสต์มาส ดูดูดูทุกคนทุกคนดูสิเขาติดคริสต์มาส <laughs> ดูทุกคน <laughs> ตรงนี้ก็มีอีกอะค่ะทุกคนดูสิรถใหม่นะคะ ทุกคนจอดเต็มไปเลยนะ เป็นพันๆคันเลยนะคะ ทุกคนค่ะนี่เห็นไหมคะเขาเอามาจอดจอดทิ้งไว้แล้วก็จะมีรถมารับ เยอะมากแล้วก็ฝั่งทางนี้ตรงฝั่ง airport ก็เต็มไปหมดเลย รถใหม่ค่ะ โอ้โหดูสิเป็นพันๆคันเลยนะทุกคนยาวเหยียดไปถึงตรงนู้น ยาวเหยียดไปถึงตรงไอ้ที่ก่อสร้างตึกตรงนู้นนะทุกคนดูสิโอ้โหเยอะจริงๆ
ช่วงเลิกงาน ไม่ว่าประเทศไหนรถก็จะติดยาวเหยียดอย่างนี้เลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ